สี่หมู่นี้ครับ
หมู่สี่เนี่ย
ผมเริ่มพัฒนาตั้งแต่ผู้ว่าเกษมนะครับเขามาขุดลอกครับ
อืม
แต่ก่อนรับจ้าง เดือนละพันเดือนละพันรับจ้างถางเอาชาวบ้าน
ไม่แล้วจัดงานนี่บอกใครไหม
มาถาง ประชาคมหมู่สี่ครับ
ไม่แล้วได้บอกประมงบอกอำเภออะไรอย่างเงี้ยไหม
ประมงเขาก็ มาบอกว่ารอให้วันที่1เนี่ยจะได้ไหมแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะถามผู้จัดก่อนเขาขายบัตรไปหรือยังคราวนี้มาบอก ผู้จัดบอกกบนะเขาบอกว่า เขาขายบัตรไปแล้วเยอะเลยจะหมดแล้วเองเป็นคนไม่ใช่ว่าใจโหดเหี้ยมนะครับ
อืม
ผมรักษาหนองเล็บนี่มา ตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่แล้วมาเป็นกำนันแล้วเป็นนายก เขาชาวบ้านเขาเอาทุกวันอะแต่ผมก็จะไปเรียกไปด่าเขาเขาก็เกลียดผมแต่อันนี้ผมก็ยอมรับผิดครับแต่ว่าอันดับแรกผมก็ไป
แล้วนี่เขา
ประชาคมหมู่บ้านครับ โอ้ผมเห็นปลาแล้ว มันรับไม่ได้จริงๆอันนี้ชาวบ้าน
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ หนองเล่มนะครับ ที่เป็นข่าวอยู่ที่ทุกคนได้ทราบว่ามีการ จับปลานะครับ ของที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก ก็เมื่อเช้านี้ผมก็ได้ประชุมนะครับ โดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ทหารตำรวจนะครับอัยการทางอำเภอประมงที่ดินนะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดก็มาด้วยนะครับ ทุกคนก็ได้มาช่วยกันนะครับพิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งเราในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้ให้ทางอำเภอกับ ประมงเนี่ยได้ไปสอบถามนะข้อเท็จจริงนะครับที่เกิดขึ้น ก็ได้ความว่าทางนายกนะครับ อบต.เกาะตะเภาเนี่ยแห่งบ้านตากแห่งเนี้ยนะครับก็ได้ คิดแล้วก็ได้มีการประชุมนะครับ โดยอันอ้างว่าประชุมประชาคมนะครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ให้เห็นได้ให้สามารถมีการจับปลาในหนองเล่มได้ ซึ่ง ต่อมาก็ได้มีชื่อว่ากบคลองลานนี้นะครับ ได้เป็นผู้มาประมูลได้ แล้วก็นำไปขายบัตรนะครับให้กับพี่น้อง ที่เขาชอบนะในเขาเรียกกีฬาประเภทนี้นะครับประมาณ600 คนนะครับก็แล้วก็เลยมีการจับปลานะครับซึ่งที่ปัญหาก็คือว่าได้เห็นปลาบึกนะครับประมาณ14 ตัว ซึ่งตัวใหญ่มากนะครับที่อยู่ในหนองเล่มแห่งนี้ ผมก็เลยได้ ตรวจสอบในเบื้องต้นก่อนว่าปลาทั้งหมดเนี่ยที่ได้จับมาเนี่ยเป็นปลาซึ่งขนาดใหญ่มากเนี่ยมาจากไหน ก็บอกว่ามาจากในอดีตเนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านได้ซื้อหามานะครับ แล้วก็ได้นำมาปล่อยนะครับในปลาเนี่ยมันมานานมากแล้วเกินกว่า10 ปีแล้ว นะครับ แล้วก็พอปล่อยเสร็จปลาก็เติบโตนะครับ ในส่วนที่2ก็คือว่าตรงเนี้ยตรงหนองเล่มแห่งเนี้ยนะครับบางคนก็ในสื่อโซเชียลก็เลยบอกว่าเป็นเขตอภัยทาน ซึ่งผมก็ได้พูดคุยนะครับกับทางเจ้าอาวาสวัดพระธาตุบ้านตาก ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ยถนน6เลนนะฮะซึ่งท่านเจ้าวาดก็บอกตรงเนี้ยไม่ได้เป็นเขตวัดและไม่ได้เป็นเขตอภัยทาน ซึ่งก็อันนี้ก็คือหนึ่งประเด็นนะครับที่เราต้องเรียนว่าตรงเนี้ยไม่ใช่เขตอภัยทาน แต่เป็นเขตของ หมู่4นะครับที่ เกาะตะเภาบ้านตากแห่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางผมเนี่ยใน โดยตัวเองแล้วก็ทุกคนเนี่ยที่ได้ร่วมประชุมเมื่อเช้าเนี่ยก็ต้องเรียนว่าอำนาจหน้าที่เนี่ยนะของนายกเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้ที่ต้องรักษา ผลประโยชน์นะครับ แล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมในพื้นที่นะครับ แต่การที่ได้ดำเนินการอย่างเงี้ย ต้องดูว่าชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า นะครับ แล้วมีอำนาจหน้าที่หรือเปล่า ผมก็เลยได้สั่งการให้อำเภอบ้านตากเนี่ย ให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงภายใน 7 วัน เพื่อเราจะได้สามารถที่จะดำเนินการนะครับ ในเรื่องนี้ต่อไปได้นะครับ เพราะว่าเราต้องดำเนินการใน รูปบทของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งทุกคนถ้าทุกคนเนี่ยเห็นนะก็ต้องคิดเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่แล้วว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้กับทุกคนเนี่ยที่ได้รับทราบเรื่องนี้ได้รู้สึกว่า มันต้องมีการดำเนินการที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้องแก้ไขให้ดีที่สุดนะครับทางจังหวัดเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็จะทำเรื่องนี้ให้ดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยครับ
มันตัวใหญ่กว่าผมอีก
ใช่พอลงไปแล้วมันเกิดสถานการณ์แบบนั้นแล้ว
ที่จริงแล้วมัน
เจอตัวแรก ก็น่าจะ เพราะว่าเปิด2 โมงปุ๊บ พอเปิดวิธีการปุ๊บก็โฮมเลยครับ ตอน ไม่ได้ถ้ามารวมแบบ ตอนนั้นรวมแบบนี้ไม่ได้ไปไหน
ก็หนีไปไม่รอด
คือ เข้าใจนะความรู้สึกของคนใช่ไหมแล้วมันก็ เราก็ต้องระมัดระวังทำอะไรนะมีอะไรต้อง